ตอนนี้เรากำลังขึ้นภูผาผึ้งนะครับ ตอนนี้ก็ แหม พนักงานต้อนรับ เต็มเลย นะครับทางขึ้น พอห้องขึ้นมาก็ได้ ไปครับ เส้นทางเดิน ศึกษาธรรมชาติภูผาผึ้งนะครับอีกแปดร้อยเมตร อันนี้เป็นป้ายนะครับ ห้ามขีดเขียนวาดรูปภาพบนผนังถ้ำ ฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็คือเข้ามาเที่ยวกับมาเบิ่งซื้อครับมาศึกษา อย่าไปเอาเผลอมาหรือว่า อย่าไปขีด เขียน รอยเผลออยู่ บนถ้ำนะครับ นี่ก็เป็นแผนที่นะครับนี่ นี่เขาก็ได้ พนักงานนำทีม นะ
แม้ยามก็จะเป็นสมัคร
นี่ครับ
แม้
ธรรมชาติภูผาผึ้งครับ สวยงามมาก
ควาย
อันนี้เห็ดขี้ควายเลยครับ
รู้ทำแบบทุกปีนะ ถ้ามาที่ฟังรู้นะ คือติดคุกแล้วก็ตายในคุกเลย
เอาบ่
อืม หลังจากนั้นมา
ต้นมอสต้นเฟิร์น ขึ้นตามโขดหินนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ฝนก็เพิ่งตกไป อย่าหายเดี๋ยว มา อันนี้ก็เป็นเห็ดตับไก่น้อยนะครับนี่ อันนี้เข้าไปเบิ่งนะว่าเป็นเห็ดละโงกหรือเห็ดควาย การมาช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกมันลื่น เป็นเห็ดขี้ควายนะครับ ไปไม่รอ ไปขึ้นไป เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่มนะครับอีกสามร้อยเมตร อ่ะไปเบิ่งหินปุ่มเนี่ย ผู้นำทีมเมยนะครับมากินน้ำอยู่ โอ้ ไกด์ไป นี่เป็นน้ำลงมาจากซอกหินนะครับ อันนี้ก็เป็นถ้ำโพรงนะครับนี่ กว้าง อยู่ใต้ก้อนหินนะครับซอกหิน ถ้ำโพรง
เอาพระอาจารย์แล้วไง
นี่คือผาผึ้งนะครับนี่มีผึ้งนี่ครับ อ๋อรังผึ้งเต็มเลย นี่ นี่ครับผาผึ้งอันนี้นะครับผาผึ้งครับ นี่ อ่าอันนี้ นี่ก็สิได้ผึ้งพร้อมนะครับเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่ง นี่นะครับผึ้งนี่
เอาฟังมาเบิ่งฟังเดี๋ยวกัน แล้วไปอีกแล้ว อุ้ยเป็นไอหมอกเนาะน้องวีเนาะนี่นะ
นี่ผึ้งครับ
ที่แล้วไปเรียนเรียน นะครับผมจะนึงนะ ผมผมนี่ บท ก็
อันนี้คือถ้ำฝ่ามือแดงนะครับ นี่
พยานเรื่องสัมผัสตัวกล้องให้เรียนสัมภาษณ์
นี่นี่อันนี้คือฝ่ามือนะครับฝ่ามือของคนโบราณสมัยโบราณ
แอปโอนเงินแอปสุดท้ายที่ยังใช้ ไอโฟน ห้า
อันนี้ก็เป็นหน้าผานะครับนี่ เป็นถ้ำฝ่ามือแดง
ข้างๆนะ
ที่เราเห็นอยู่บ้านเป็นหมอก อันนี้คือ ทางเทิงภูผาผึ้งนะครับนี่ อ่าตอนนี้เขากลับมาฮอดลานหินปุ่มแล้วครับนี่ อยู่ถึงภูผาผึ้ง อืม
ก็ได้ตั้งผาหินงามเลยนะแม่เนาะ
อ่า แม่น
ในอันเพชรบูรณ์น่ะ
อืม
มันมีได้เพื่อยกนี่นะเนาะ
ธรรมชาติก็ออกแบบสร้างสรรค์มาครับงามอีหลี เป็นล้านปีเนาะ ธรรมชาติบ้านเรา ลานหินปุ่มเหรอ นี่ครับ รอบๆ ลานหินปุ่ม
บักดันอันนั้นที่มันหายบู้น่ะไหม
พุ้นเป็นกุดวานะครับบ้านกุดหว้า ทางพุ้นก็เป็นโรงงานน้ำตาลครับ นี่ครับ นี่เป็นหน้าผา ทางพุ้นก็เป็นอำเภอเขาวงเรื่อยไปก็เป็น สกลเนาะ อืม พุ้น ทางพุ้นหนองหาง อันนั้นเป็นเขตดงหลวง ต่อไปก็ ลานหินปุ่มนะครับ
เออวิ่งเที่ยววิ่งเลย
อยู่นี่ก็มีนะครับเกล็ดพญานาค อยู่ คือสะพานหินนะครับสะพานหิน ตอนนี้ก็เขากำลังลงนะครับ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มยุบยิบแล้ว นี่นะครับธรรมชาติของบ้านเราธรรมชาติภูผาผึ้ง หิน ต้นมอสต้นเฟิร์นเขียวสวยงามมาก เพื่อจะขึ้นมาศึกษาธรรมชาติมาถ่ายรูปสามารถขึ้นมาได้เลยครับ แต่ว่าขึ้นมาเขาก็ ซอยเดียวรักษาธรรมชาตินะครับพวกขยงขยะนี่ก็เขาก็ต้องเก็บ ต้องเก็บกลับคืนต้องเก็บมือนะครับห้ามทิ้ง บนภูเขานะครับผม